สาธุแม่
ให้ค้ำให้คูณ ได้คู่ได้ทีม ได้ลูกได้เมียจบงามก็แม่นมื้อนี้วันนี้แหละ ฮ้องเก๊าฮ้องขวัญเจ้ามาแล้ว ลูกทั้งสอง
มาอยู่ไสก็มา อยู่เฮือนอยู่ซาน
อยู่เมืองก็มาได้
มาด้วยสามคนนู้นเลยแม่เปียก อันแม่น
มาค้ำมาคูณ มีพาข้าวพาปลา อาหารการกินครบแล้วนี่ อาหาร เข้าขวัญวันนอนก็มาเด้อ ลูกทั้งสอง ท้าวไชโย ท้าวโชคชัยได้ชื่อเพิ่นเนี่ย ไชโย โชคชัย ชื่อหลิ้นเพิ่นท้าวเปา นี่น่ะ
อย่าซะบาด
โชคชัยบาด
มันบ่ถืกเป้า
มันบ่ถืกแล้ว
มันบ่ถืกเป้า
จบงามแล้ว สาธุ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel มาพบพ้อกับแม่สมหวังมื้อนี้ โดยก็เป็นมื้องามยามดีมื้อนี้ <coughs> ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็ได้ผูกแขนให้บ่าวโชคกับบ่าวไชโยเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิได้เดินทางไปทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วเนาะ พ่อกับแม่ก็เลยผูกแขนให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆ ตามฮีตตามคองหั้นนะทุกคน ลูกสิไปทางไกลทางอื่นเพิ่นคิดฮอดคิดถึงเนาะ ก็เลย <laughs> ผูกแขนให้ โดยตามฮีตตามคองของพวกเฮาเนาะ โดยเดี๋ยวแม่สมหวังกะหากะตื่น อาบน้ำแต่ง อาบน้ำ <laughs> บ่แม่นแต่งโตเนาะ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว นึ่งข้าวสุกเรียบร้อยแล้ว แม่สมหวังก็สิได้เมือทางพุ้นแหละ เฮือนของเฒ่าแม่พุ้นแหละ ในบ้านพุ้นแหละเนาะ สิได้เมือผูกแขนให้น้องชายทั้งสองคนก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิได้เดินทางไปทำงานอยู่ประเทศไทย โดย แน่สิเป็นจังใดนั่นเนาะ เฮากะเมือเบิ่งเมือชมนำกันพร้อมกันกับแม่สมหวังเลยเนาะทุกคน โดย
จับมานี่ที่
มื้อนี้แม่นมื้อสันวันดีเนาะ ผูกข้อผูกตีน ผูกข้อต่อแขนให้ลูกให้เต้านี่แหละ ให้อยู่ดีมีแฮงค้ำคูณ แม่นมื้อนี้วันนี้แหละ มื้อจบมื้องาม มื้อสันวันดี มื้อหาเงินหาคำ สร้างนกคุกขึ้น สร้างเพียงสิงขึ้นเพียงหัว สร้างเพียงหัวก็ฟาดเพียงหมอก ก็แม่นมื้อนี้วันนี้ ลูกเต้าเหล่ากออ้อมข้างอ้อมแอว ก็แม่นมื้อนี้วันนี้ มีหัวหงอกหงอกเขียว
แม่
ให้ค้ำให้คูณ ได้คู่ได้ทีม ได้ลูกได้เมียจบงาม ก็แม่นมื้อนี้วันนี้แหละ ฮ้องเก๊าฮ้องขวัญเจ้ามาแล้ว ลูกทั้งสอง
มาอยู่ไสก็มา อยู่เฮือนอยู่ซาน
อยู่เมืองก็มาได้
มาด้วยสามคนนู้นเลยแม่เปียก อันแม่น
มาค้ำมาคูณ มีพาข้าวพาปลา อาหารการกินครบแล้วนี่ อาหาร เข้าขวัญวันนอนก็มาเด้อ ลูกทั้งสอง ท้าวไชโย ท้าวโชคชัยได้ชื่อเพิ่นน่ะ
ใช่
ไชโย โชคชัย จบงามแน่ สาธุ ไปทางใต้ทางเหนือ ก็มีผู้ฮักสมฮักษา คุณพระคุณเจ้า คุณครูบาอาจารย์ จงมาชดช่วยชู ลูกผู้ข้าทั้งสอง ทั้งสาม ทั้งสี่ ทั้งห้า ให้อยู่ดีมีแฮง ค้าขายหงายมือ ให้ค้ำให้คูณ
ทั้งเมียทั้งผัวแล้ว อยู่ดีมีแฮง
หาคู่หากินก็ให้ได้เมียจบเมียงาม เมียจบเมียดีแล้วบาดนี้ ให้มั่งให้มี พากันฮั่งกันมี พ่อแม่ส่ำนี้ลูกให้ฮั่งขึ้นเมือหน้าเด้อ
บาปเก่าบาปใหม่ก็
ลูกสาวกกให้ไปซื้อรถปั่นข้าวซะ สิมา
ทักทายตัวนี้ ยังบ่พอ
คำคูณ คำคูณ อยู่ดีมีแฮง สาธุ เอา ผูกคอต่อแขน ขวัญอยู่ใต้อยู่เหนือ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็
เลือก เลือกไม้ก่อน ไก่ขวัญคือเสีย
ขวัญอยู่ฮ่มไม้ฮ่มตอก อยู่โฮงหมอโฮงไส อยู่เมืองถอกเมืองไทย อยู่ข้างหนถอกหนทาง ก็ให้มามื้อนี้วันนี้ได้เนาะแม่เปียก
มามื้อนี้
มาโฮมได้ ให้ขวัญน้อยขวัญใหญ่ ขวัญแข้งขวัญขวาขา ขวัญหัวขวัญหาง ขวัญกินขวัญนอน ก็ให้มาแล้ว มาโฮมข้าวโฮมขวัญ กินข้าวกินปลา
กินข้าว กินปลา
ปลาโฮมถ้วย น้ำป้าน้ำลุงน้ำอ้ายน้ำน้องนี่แล้ว
ตกได้ลูก
มาอยู่ใส่กันมาบ่ให้ข้ามป่า
นั่นแหละ คิดสองใบพอดีเนาะ
พอดีแล้ว
ไปนะ นี่ใบ
เปลี่ยนแล้วบ่คืนได้บ่อยเลย
ใบเดียวไง ไหนผู้ใดไก่ตัวไหนมาเบิ่งลูก
จื่ออยู่ เขามาเอาเลย เขาจื่อเองเขาแล้วมันเขามา อย่าเบิ่งข้างมันตีแม่อย่าเนาะ
อีกจะบ่
อีกบ่ล่ะวะ แม่ด้วยเนาะ
แสนหนึ่งได้ไม่เพียง
นี่เด้อ เอา
ไป 90 ยังอีก 10 พัน
ยังไปแถมยังอีก 10
ผักบ่ได้ใช้
ขวัญมาบ่เจ้าลอยขวัญอยู่แล้ว ให้เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อ
เป็นคนฮู้ผู้ดีได้
เปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนจิตเก่าเอาใจใหม่ บาดก็ให้ดี ให้ยุ่งให้ดี ให้เซา
ให้เซาแล้ว ให้ไปได้แล้วเฮ้ย
เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ เป็นคนดีของสังคมได้บาดนี้ได้ ไปทางเหนือก็มีผู้แล่นให้ ไปทางใต้ก็มีผู้แล่นปันเจ้า ให้มีแต่ผู้ฮักผู้แพง บ่ให้มีคนอิจฉาบังเบียดเจ้าเด้อ นับแต่นี้ต่อไป มีผู้สาวที่เฮาเก้าสาวยืน สาวยืน อ้าว วาง อย่าว่าลอยแขนนะวะ
อันนี้ก็เพิ่นยังบ่ทันผูก วางก่อน เมื่อย จะกินทากินทาเอา
ฮะ แต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ตกไปจากก็เจ็บก็ไข้ก็วัดก็ไออ่ะ ก็มือเว้นกินเช้าเนาะ มาเด้อผายดีมาใส่ผายใหม่มาผูกแขนเด้อว่าไชโยเอ้ย ผูกเบื้องซ้ายควันมาผูกเบื้องขวาควันอยู่ ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งไปทางเหนือก็ให้มีผู้แล่นให้ไปทางใต้ก็ให้มีผู้แล่นปัน ให้สร้างลูกคุกขึ้นให้ค้ำให้คูณได้บัดนี้เด้อ เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ คันเจ้าไปเมืองไทยก็ให้เจ้ามีผู้ฮักผู้แพงเจ้าให้มีผู้ชวนช่วยชูเด้อ พ่อเมียผู้ผู้ให้ได้ชูผู้งาม ค้ำคูณค้ำคูณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เท่านี้
แม่ หยอก
กลับมาแล้วว่าบ้านเกิดเมืองนอนวะ
กลับมาติบ้านเกิดเมืองนอน บ่ให้ไป ให้อยู่บ้านอยู่เมืองเฮานี่แหละ
ขอไข้ขอโรคขอตาย
อย่าไปเว้าแนวนั้น อย่าไปคิดค่อยน้อยใจ พ่อแม่ยังฮักยังแพงอยู่
ครับ ดีคนเฒ่าดีคนเฒ่า
ใหม่เด้อ บัดนี้ลูกใหม่นางใหม่เป็นคนใหม่ เป็นโชคใหม่
เข้มแข็งสุขภาพก็มั่นเหนียวแล้วบัดนี้ คนบ่ให้มีคนอิจฉาบังเบียดเคียดชังเด้
มีแต่คนฮักคนแพง
ผู้ดีได้บัดนี้ สร้างลูกหาเงินหาคำกัน ให้ได้ฮั่งได้มีแน่บัดนี้ มันยืน มันยืนนะ
ใส่ผายมาครับ มาแกง ตอดแล้ว
ยังฮักยังแพง
กำเข้าได้มันจึงมัน
มีแฮง พ่อยังฮักมันแดงแม่
กำเข้ามือ
แม่นี่เลยเงินเฮีย
เด้อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ฮับโชคฮับชัย ให้อยู่ดีมีแฮง ค้ำคูณ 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 เย้
ให้ก็ดี ให้ก็ดี คนเฒ่า
ผูกแล้วแม่ตู้เป็นผู้เว้าเด้อ เฮาเว้าบ่เป็นเด้อ
อ้าว ปากไผปากมันเลย
มันให้พรให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่มั่นขวัญยืน ให้เข้มให้แข็ง หาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวย ให้ฮั่งให้มีมาหน้า
ให้มีได้ร่ำรวยแล้วเนาะ
สาวบุญเปียงคือเว้าค่อยแท้ สาวบุญเปียงบ่ได้ยินเนาะ บ่ได้เอาไมค์ลอยไว้แล้วเนาะ
ผู้งามมีอยู่มั่นขวัญยืน มันยืนสร้างลูกขึ้น นับแต่มื้อนี้วันนี้เด้อ บ่ให้มีบาปมีเวร
หาเงินหาคำกะโชคให้มา ให้ได้เงินหลายๆ กลับมาบ้านมา
เป็นบาดเป็นแผลก็ให้
สร้างสาพัฒนาบ่
เช้าแต่มื้อนี้ต่อไปแล้ว
เช้า
มาบ้านมาเฮือนมาบ้านเฮานี่แหละ บาดแผลก็ให้มันดี ให้ดีให้เซา ไปทำงาน
นี่ หมอนี่ก็ได้คือกันนี่
เด็กคนฮักคนแพงเด้อ เอา
ไปแม่ไปบอกอีผ้ามาผูกให้ประตูน่ะ ใบแสนเด้อ ไป ไปบอก เราจิตเดียว เราเดียวหาดีเด้ เราจะไปบอกดีเด้ ตามโทรศัพท์
โอ้ นางฟ้าแล้วโห บ่าวโชค
ผัวก็จะผัว
บ่ได้ว่ามีแต่ผัวเพิ่น
มีแต่ผัว
อยู่ดีมีแฮงอะเนาะฟ้า
มีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ได้ไปหาเงินหาคำกะ
ให้โชคให้หมาน
ให้โชคให้หมาน ได้เงินได้คำกลับมา บ่แม่นสิไปทำงานซื่อๆ ได้ ไปหาเงินเนาะเนาะ
ฟังเด้อ ฟังเบิดสองได้นี่นะ
กลับมาเฮ็ดให้ได้เงินได้คำแล้ว
แม่นแล้ว แม่น
สุขภาพแข็งแรง
ได้เงินได้คำ
บ่ เอาว่าจะเฮ็ดน้ำมันนะ
ฮะ
ล้างตีนล้างหยังนะ
โอ้ย บ่ล้างก็ยาก บ่ บ่
ล้างรถข่อยอีกละ
สงกรานต์บ่มา เทื่อบ่มา
บ่มากันยา บ่ มันบ่แม่นยามมัน
บ่ล้างก็ยา บ่แม่นยามมัน
บ่ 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 มันสิผิดฮีต
ยามมันผิดฮีตผิดคอง
นะ นะ เอาไปใช้มันนี่นะ
เบิ่งข้างบ่ ของไผตัวนี้
มันติงเฮ็ดบ่ได้ก็แต่แบบที่ใด
ของไผตัวนี้นะ
ลูกหลาน ล้างมือล้างตีนพ่อแล้ว
บ่าวโชคแล้วขอพรก่อนไปไทยแล้ว ขอพรจากพ่อแม่
บาปกรรมอันใดก็ให้ลูกมี ให้ลูกมีลูกว่างได้บัดนี้ได้เด้อ ให้ลูกกลับมาคือ
เออ จนล้างสะอาดแล้วแหละพ่อกับแม่ก็ดี
ไปทางใดก็ยังวนมาคือเก่า ยังบ่มี
ล้างมันเกลี้ยงกว่าเก่า
เออ
บ่ฮั่งบ่มี ฮั่งมีกับลูกตัวเองแหละ ทุกข์กับลูกตัวเอง เอาให้พรดีๆ บัดนี้ให้มีกว่าคนอื่น
โอ้
ดีมีแฮง น้ำล้างตีนล้างมือนี่แหละ ล้างจางล้างถ้วย บุญค้ำบุญชูบาดนี้ ป้าข้างวางไข่ให้ร่ำให้รวยเด้อ บัดนี้ให้โชคให้หมาน ไปหาเงินก็บ่ให้ค่อยน้อยใจ ให้ตั้งใจหาเงินหาคำ เปลี่ยนคนใหม่ มาแต่งกับเก่าบ่ได้เด้
ผู้ได้ชู้ผู้งามให้ได้เมียได้บัด
ยืนมันยืน
ให้ง่ายกว่านี้ ง่ายกว่านี้ บ่เจ็บบ่ไข้บ่โรคบ่ตายออกไปจากมื้อวันนี้เด้อ
ให้ยังเอาไป 2 เดือน
บาดแผลในร่างกาย
มันหายไป
เช้าแล้ว ลูกมันลูกหายจากโรคา
ให้แม่พาลูกไทยนะ
หาเงินหาคำให้ได้หั่งได้มีแล้วบาดเด้อ ได้เมีย
เกิดพร้อมกัน
มีแล้วบาดพาสร้างลูก
สร้างลูกปุ๊กขึ้นให้วิดบาปวิดเวร บาปใดที่เคยทำ กรรมใดที่เคยก่อกะ
คนอิจฉาบังเบียดเคียดชังลูกนี่บ่ให้มาใกล้มาทัดเด้อบาดนี้เวรเอากาย บอกกินเว้นให้ แต่ว่าก็ฝันวันนอน
มีแต่
ว่าแต่แม่นถอกใส่เบิดกระชามแล้วก็ไปให้แล้วบ่
มันยืนขึ้น
เอาให้แล้วเราจะได้อยู่
แต่ว่าพอกินเว้นให้
ให้บาปให้เวร
ให้บาปให้เวร
ให้วิดให้ว่างเด้อ
วิดบาปวิดเวร ให้จองกรรมจองเวรกันบาป
ผ่านมาอาจสิบ่ดีแน่ วันนี้เป็นคนดีแล้ว
มันยืน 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 มันยืน
บอก ອ້າວ
ພໍ່ກໍເວົ້າບໍ່ເປັນ ເຮົາກໍເວົ້າບໍ່ເປັນເດ້.
ປຽບໃຫ້ກົງມາເດີ.
ໄປນັ່ງໄໝ?
ມັນນີ້ຂ້ອຍກໍຄືກັນເດີ ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ຢ່າຢູ່ວ່າໄປໃຫ້ນີ້ໃຫ້ກິນຫຼາຍເນາະ.
ຫາເງິນຫາຄຳໃຫ້ມານະ ເອົາໝໍນີ້ກໍໃຫ້ຮຽນໜັງສືເກັ່ງ ຜູ້ນີ້ກໍໃຫ້ໄດ້ລົດປັ່ນເຂົ້າໄດ້ບາດນີ້.
ຊື້ລົດປັ່ນເຂົ້າໄດ້ບາດ
ມັນຍືນ ໃຫ້ນາງນ້ອຍ ໃຫຍ່ໄວ ໃຊ່ ຜົມວ່າ ມັນຍືນນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ເບິ່ງລູກທາງໄກ.
ເຈົ້າຈື່ຢູ່ບໍ່ໄກ່ເຈົ້າຕົວໃດ?
ໄກ່ຕຽງເບິ່ງໄປເປັນລະນັ້ນກ່ອນປ້າ.
ປຽບເບິ່ງໃນເຈົ້າເປັນຜູ້ເອື້ອຍໃຫຍ່ນະ
ຄົນພາກຕົວແນ່
ຕຽງ
ໂອ້ຍ
ຕຽງນີ້ໄດ້ຊິ
ດຶງກໍບໍ່ໄດ້ພຸ້ນ.
ຕຽງນີ້ໄດ້ຊິໄດ້ເບິ່ງໄດ້ແຍງ.
ຖ້າໄດ້ເບິ່ງຄາງໄກ່
ແຖວກັດແລ້ວແມ່ປຽກ
ແຖວບໍ່ມີ ມັກເວົ້າຫຍອກເດ້ເນາະ ວ່າແຕ່ເພິ່ນໜຸ່ມຢູ່ເລື້ອຍ.
ກໍໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກເຮົາເບິ່ງພາບບັນຍາກາດນຳກັນແລ້ວເນາະ ແມ່ສົມຫວັງກໍໄດ້ຜູກແຂນໃຫ້ນ້ອງທັງສອງເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ແມ່ສົມຫວັງກໍໄດ້ກັບມາຢູ່ເຮືອນເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍ. ໂດຍຫຼັງຈາກນີ້ຕໍ່ໄປກະຄືຊິແມ່ນບໍ່ແມ່ນມື້ອື່ນກັບມື້ຮືມັ້ງເພິ່ນຊິລົງໄທເນາະ. ພໍຜູກແຂນໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໃຫ້ເພິ່ນໄປທາງໜ້າກໍໃຫ້ມີແຕ່ຜູ້ຮັກຜູ້ແພງວ່າ FC ໄທເຮົາຖ້າເຫັນກະທັກທາຍເພິ່ນແດ່ເດີເນາະ. ໂດຍຄອບຄົວຂອງພວກເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີພີ່ນ້ອງຢູ່ທາງໄທເດ້ທຸກຄົນ. ໂດຍມີແຕ່ອັນບ່າວໂຊກກັບບ່າວໄຊໂຍນີ້ແຫຼະ ຊິໄປໂດດໆໂລດແຫຼະ. ແຕ່ວ່າກໍຊິມີເລື່ອງແດ່ຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເຄີຍໄປທຳງານຢູ່ພຸ້ນແດ່ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ໂດຍສ່ວນສາວສົມຫວັງກໍຫຼັງຈາກນີ້ກໍມືກ້ອງຂອງເພິ່ນກໍຄືຊິແມ່ນແມ່ສົມຫວັງ ບາງທີກໍມືກ້ອງກໍອາດຊິແມ່ນສົມຫວັງເອງເນາະທຸກຄົນ. ເລີຍກະຊິງຽບເຫງົາແດ່ແຫຼະບາດນີ້ ບໍ່ມີບ່າວໄຊໂຍແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ບ່າວໄຊໂຍໄປທຳງານປະແລ້ວ. <laughs> ໂດຍໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍແມ່ສົມຫວັງກະຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ. ໂດຍໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ແມ່ສົມຫວັງກໍຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.